วัสดีครับพี่น้องวันนี้จะพามาชมบรรยากาศที่เมืองแบโรอลาสก้านะครับ ที่ตอนเช้า หลังจากนั้นเราก็จะพาฝรั่งไปดู point นะครับ ไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดทุกอย่างเลยนะครับ ยังไงก็ติดตามคลิปได้เลยนะครับ พี่น้องครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาชมบรรยากาศที่เมืองแบโรอลาสก้านะครับ ชมพระอาทิตย์ตกที่เมืองแบโรครับผม ที่วันนี้อากาศร้อนจัดมากครับ ดูชมบรรยากาศที่สวยงามครับ หาได้ยากครับ
เออ
โอกาสดีๆครับ มาชมมาสู่บรรยากาศต่อให้อายุเรายืนยาวนะครับ เป็นร้อยๆปีพันปีนะครับ เพราะว่าที่นี่อากาศดีมากครับ เป็นหุบเขา มีแต่ทะเลครับ มีแต่ snow ไม่มีต้นไม้ครับเมืองนี้ อากาศดี
โอ้
ตอนเช้าและตอนเย็นครับตอนพระอาทิตย์ตกดินครับ
my
ตรงนี้ก็เป็น point ของเมืองแบโรครับพี่น้องครับ พาฝรั่งมาชมวิวครับ ชมวิวฝรั่งมาจากนิวยอร์กครับผม มาก็charter แท็กซี่ครับ แท็กซี่ที่เมืองแบโร
ครับวันนี้ก็พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวดูครับพระอาทิตย์ตกนะครับที่เมืองแบโร
ก็ประมาณครับพอได้ค่าปลาทูครับพี่น้อง
อลาสก้าครับ
บรรยากาศครับฝรั่งสองคนว่าจะมาดูNorthern Light นัดกันก็ประมาณเที่ยงคืนครับ หลังจากพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกครับก็จะมีNorthern Light หรือว่าฟ้าใสๆนะครับ จะได้ชมจะได้พาแหม่มชมครับ เป็นการสวยงามครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ พี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มอลาสก้า ในการทำคลิปต่อไปนะพี่น้องครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ
I know.